ใช่ไหม
ครับวันนี้ก็วันลอยกระทงวันที่
นี่มันหนีกลับไปที่ชั้นตาเนี่ย
สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อ่างซับเหล็กนะครับ เวลาขณะนี้ก็ห้าทุ่มครึ่งแล้วนะครับ
ลุยมาเนี่ย
ก็ขอ ลอยนะฮะ
ก่อนไม่เคยเดินลำบาก
ความ อึมครึม
ตั้งแต่มีนายกใหม่มานี่นะ
ความไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าปฏิเสธ นะครับ
เราจะไปเที่ยว
อ่าแล้วไม่ชนะใจตัวเองในบางสิ่งบางเรื่องบางราว นะฮะเข้าสู่โหมดของความเป็นคนใหม่ชีวิตใหม่ นะครับ สิ่งไม่ดีไม่งามสิ่งไม่ควรกระทำก็ขอให้ลอย ลอยไป กับกระทงนะครับ และบุญกุศลต่างๆก็ขอให้ เกิดขึ้นกับวันอันเป็นมงคลในวันนี้ ซึ่งตรงกับวันศุกร์วันแห่งความสุขและวันที่สิบเก้าวันแห่งความก้าวหน้าด้วยนะครับ แล้วปีนี้ก็จะไม่ได้ลอยกับลูกก็ส่งจิตส่งใจ นะครับ ไป นะครับ กับอ่างน้ำแห่งนี้ ที่คิดว่าจะมาทำประโยชน์ นะครับ ให้กับเมืองของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นะพระนารายณ์ก็มาสร้างเมือง สร้างวังณที่ตรงนี้เป็นเมืองหลวง ของไทยอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับ แล้วเมืองนี้ก็เป็นเมืองของ เมืองของพระกาฬด้วยนะครับ ของ เหล่าพญาวานรทั้งหลายด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางพี่เกลียงนะฮะ พันเอกเกรียงไกรแล้วก็พี่ยุ่งพี่พันธ์ นะครับ พี่อีท และคนรอบข้างทั้งหลายนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันลอยกระทงสำหรับปีนี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นแก่ทุกคนเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนนะครับ ที่ติดตามชีวิตของคนกล้ามหาเงาะนะครับ